ไม่มีใครจะฉลาดมาตั้งแต่เกิดหรอกนะ ดังนั้นตอนนี้จงรีบหาอาจารย์ หาความรู้ซะ
ดังนั้นทุกคนจะต้องเรียนใช่ไหมคะ
ถูกต้องแล้ว
ถ้าเป็นแบบนั้นฉันคงทำไม่ได้หรอก
อ้าวทำไมล่ะ
ก็เพราะว่ายัดซะว่าหัวไม่ดีนะเซ
ใช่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 เลย
เอาไว้โตขึ้นแล้วหัวคงดีขึ้นคงจะเริ่มเรียนได้นะใช่ไหมฮะ
แบบนั้นไม่ทันการแน่ เหมือนกับเรื่องชายที่คอยสะสมนมที่กำลังจะพูดถึงอยู่พอดีเลยนะ มีผู้ชายคนหนึ่ง เป็นผู้ที่รีดนมวัวเป็นอาชีพ เขาต้องรีดนมวัวเพื่อให้พอเพียงกับคนเกือบ100 คน
ไม่พอเลยอ่ะ คิดว่าหากเก็บได้เยอะๆก็จะเรียกลูกค้ามาซื้อแต่เมื่อรีดได้แค่นี้ น่ากลัวจะไม่ไหวเอาไว้นานไปมันก็จะเสียนะกลุ้มจริงๆทำไงดี อ๋อ ใช่แล้ว ต้องไม่ให้ลูกวัวมันกินนมนมก็จะสะสมอยู่ในท้องแม่วัวแล้วไม่ต้องสูญเสียไปไหนใช่แล้วไม่ฉลาดจริงเรานี่ใช่แล้วใช่แล้ว เน่ไปนะไปนะเจ้ากินไม่ได้ไปให้พ้นไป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 แน่ดึงหางเลยเอาเดี๋ยวถ้าหางยืดเป็นวาพผ่า
ตั้งแต่วันนั้นมา
มานี่
เขาไม่ยอมให้ลูกวัวดื่มนมอีกเลย หลังจากนั้นประมาณ1 เดือนต่อมา
ขอบคุณทุกท่านที่มาในวันนี้นะขอรับขอทุกท่านรอในนี้ก่อนก็แล้วกันนะขอเชิญรอสักประเดี๋ยวจะวิ่งไปรีดนมวัวมาให้ทัน รอเดี๋ยวนะครับจนจะได้แล้วล่ะครับ จะมีมากให้พอๆสำหรับทุกคนเลย รอเดี๋ยวใจเย็นๆ <laughs> นี่นะคงจะสะสมอยู่เต็มตัวของเจ้าเลยทีเดียวล่ะทีนี้ล่ะจะรีดออกมาให้พอ อ้าว อย่าร้องเซ่ทำไมไม่มีนมสักหยดนะเนี่ยฮะปล่อยนมออกมาเร็วๆเซ่แล้วเข้า โอ้ยอย่าไปไหนแล้วไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อนนะจ๊ะ ตายแล้วช่วยด้วย <laughs> ช่วยด้วยโอ้แหมไปโอ้ยตายแล้ว
ก็เพราะว่าคนรีดนมวัวห้ามไม่ให้ลูกวัวมากินนมติดต่อกันเป็นเวลานาน แม่วัวจึงได้หยุดการผลิตนมวัวไปดังนั้นหากรู้สึกว่าอยากจะเรียนแล้วก็ขอให้รีบเรียนซะเลยนะ อย่ารีรอเพราะว่าประเดี๋ยวก็จะเหมือนกับคนรีดนมวัวซึ่งมีแต่จะเสียใจภายหลังนั่นเองนั่นแหละ หวังว่าพวกเธอน่ะคงจะเข้าใจดีนะ
ดังนั้นตกลงผมจะเริ่มเรียนตั้งแต่ตอนนี้เลย
เอ้ยถ้าเป็นพูดดีไปมาหรอ
<laughs> ถ้าหากว่าเราเรียนตอนนี้จะฉลาดขึ้นทันทีเลยไหมล่ะคะ
มันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ
โอ้อะไรกันถ้าอย่างนั้นไม่เอาฉันเลิกดีกว่า
ฉันเองก็เลิกเหมือนกันดิ
<laughs>
การที่จะเป็นคนเก่งจะต้องเริ่มจากพื้นฐานที่ดีซึ่งก็เปรียบเสมือนกับเรื่องของเศรษฐีที่ต้องการจะสร้างบ้าน3 ชั้นเลยทีเดียวนะ มีอยู่วันหนึ่ง เศรษฐีได้มาเห็นบ้านที่สวยงามขนาด3 ชั้นเข้า
โอ้ยอดจริงๆเลยฉันก็ต้องสร้างบ้าน3 ชั้นบ้างละสิทีนี้
อ่ะเตรียมตัว
โอ้ยนี่นายช่างคิดทำอะไรของเจ้าอยู่นะฮะชักช้าเสียเวลาจังเลย
ก็อย่างที่เศรษฐีสั่งให้ปลูกบ้าน3 ชั้นยังไงล่ะครับ
ก็นี่มันชั้นที่1ไม่ใช่เหรอ
อ้าวก็ต้องสร้างชั้น1ก่อนแล้วค่อยสร้างชั้น2แล้วถึงจะสร้างชั้น3ได้นะครับท่านเศรษฐี
ใครสั่งให้แกสร้างชั้น1กับชั้น2แล้ว
อ้าว
ฉันต้องการแค่ชั้นที่3ชั้นเดียวเท่านั้นเอง
มันจะเป็นไปได้ยังไงล่ะ
ก็ฉันเป็นคนใจร้อนนี่นะรีบๆสร้างเอาแค่ชั้น3ชั้นเดียวชั้น1ชั้น2ไม่ต้อง
สร้างอย่างเดียวใช่ไหมล่ะ <laughs> เสร็จแล้วครับ
แบบนี้สิถึงจะยอดแต่ว่าฉันจะขึ้นไปได้ยังไงล่ะเนี่ยบนบ้าน
ก็ปีนไปตามเสาเองสิครับ
ปีนเสาไปเหรอ
ไม่มีชั้น1ชั้น2ก็ไม่มีบันไดด้วยนั่นสิครับ เชิญขึ้นเลยเอาสิ
อ้าวแล้วขึ้นยังไงกันล่ะเนี่ยเอาขึ้นทางเสาโอ้ยตายแล้วนี่อุ๊บ โอ้ไหนช่างช่วยดันหน่อย <laughs> แล้วเข้า
เอา
อุ๊บนั่นอย่างนั้นแหละ อุ๊บ ลำบากลำบนเหลือเกินนะ ขึ้นเหล่าแตง ไม่เอาจะเอาเหล่าแตง
โอ้
โอ้ยชักเหนื่อยแล้วฮะมันทำไมถึงได้ขึ้นยากขึ้นเย็นนะโอ้ยชั้นที่3โอ้
โอ้ ระวังนะครับผมหลังจากนั้นผมไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้นนะครับไปละ
โอ้เหนื่อย เอา โอ้เหนื่อยโอ้ยหืดขึ้นคอเลยเนาะบ้านเศรษฐี โอ้บ้านเศรษฐีกว่าจะขึ้นมาได้ใจแทบขาดฮ่าตายแน่ๆฮ่าช่วย ฮะ อ้าว เออ เออ โอ้ยถล่มทลายแล้วบ้านเศรษฐีสร้างยังไงแค่จานทีเดียวนะ
เตือนแล้วก็ไม่เชื่ออย่างนี้ผมไม่รับรู้อะไรด้วยนะมาโทษกันไม่ได้หรอกไปละ
อ๋อ ต้องจับโยธา
เข้าใจหรือยังนะความรู้นะต้องใช้เวลาในการเรียนรู้เข้าใจไหมฮะ
ช่วยไม่ได้ฉันจะตั้งใจเรียนฉันด้วย นี่ถ้าหากตั้งใจเรียนนะฉันน่ะสบายอยู่แล้วคงจะทำได้ตัวนั้นเองนะเนอะ
คงจะนะ
เอาละรอเดี๋ยวก่อนนะทุกคนน่ะก็คงจะเข้าใจอะไรกันบ้างแล้ว ตัวฉันเนี่ยนะถูกเรียกว่าพระศาสดา
พระพุทธเจ้าใช่มาฉันเคยได้ยิน ฉันก็คิดว่าอยู่แล้วนะ
พูดเกินไปแล้วนะแกนะโธ่
ฉันน่ะต้องการที่จะขจัดความทุกข์ให้หมดไปจากประชาชนทั่วๆไปจนพูดได้ว่าใช้แสงธรรมะช่วยชี้นำประชาชน ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ยาก ต้องอาศัยความอดทนอย่างมาก จะต้องเริ่มทำกันตั้งแต่เดี๋ยวนี้ แล้วก็จะวางมือไม่ได้ วันนี้ ฉันต้องการให้พวกเธอเข้าใจ แล้วก็นำไปปฏิบัติโดยที่พวกเธอน่ะควรจะละเว้นการกระทำความชั่วทั้งหลายทั้งปวงให้หมดสิ้นไปจากตัวเธอนะ
ความชั่วอย่างนั้นเหรอครับ
ก็อย่างที่พวกเธอเนี่ยได้รังแกนิจิยังไงล่ะ ทีนี้ฉันขอถามหน่อยนะ ว่าทำไมพวกเธอเนี่ยถึงได้รังแกนิจิเขา มันเรื่องอะไรอ่ะ
ได้โปรดอย่าขว้างครับได้โปรด
นี่นะนี่
ไป
นะครับอย่าท
นี่แน่ไปพ้นเลย
ลองพูดมาสิเพราะอะไรอ่ะ
ก็เพราะว่า
ก็เหม็นยังไงเล่าใช่แล้วก็สกปรกด้วย
ทั้งเหม็นแล้วก็สกปรกได้ยังไงล่ะครับ
ก็เป็นเพราะนิจิต้องทำงานเก็บของเสียเหล่านี้ไปทิ้งนะสิ ในพวกเธอเนี่ยมีคนที่ไม่ถ่ายของเสียออกมาบ้างไหม หรือว่าพวกเธอเนี่ยทำความสะอาดโดยการเก็บของเสียไปทิ้งซะเอง แล้วใครเป็นคนทำความสะอาดให้พวกเธอล่ะลองคิดดูซะให้ดีๆสิว่า มันเป็นยังไง จริงไหม แล้วใครเป็นคนทำความสะอาดให้พวกเธอล่ะ
คุณลุงนิจิใช่คุณลุงนิจิ
งั้นก็หมายความว่า
นั่นก็คือนิจิได้ช่วยเหลือพวกเธอยังไงล่ะ คนที่รังแกผู้ที่มีบุญคุณนั้นเรียกว่าคนอกตัญญูฉันจะเล่าเรื่องให้ฟังนะ ว่าในเมืองเมืองหนึ่ง มีคนอยู่คน ที่ได้ชื่อว่าเป็นคนอกตัญญู แล้วก็มีอยู่วันหนึ่ง คนอกตัญญูคนนั้น ได้ลงเรือไปกับลูกเรือ แต่บังเอิญในขณะนั้นได้เกิดพายุใหญ่ พายุพัดกระหน่ำ จนกระทั่งเรือแตกและอับปางลง คลื่นแต่ละลูกใหญ่โตราวกับภูเขาเหล่ากา
โอ้ย
ำโอ้โห
พวกเขา ลอยไปตามน้ำ แต่ว่าบังเอิญได้ไปพบกับเต่าทะเลได้ช่วยชีวิตพวกเขาเอาไว้
เอ้นี่คืออะไรเนี่ย
เต่า
เต่าช่วยเราเอาไว้อย่างนั้นเหรอเนี่ย
ฮะ เต่าช่วยเราเอาไว้เหรอโอ้ขอบคุณจริงๆ
โอ้นั่นเกาะนี่
เต่าตัวนั้น ได้นำพาพวกเขา ไปไว้ยังเกาะแห่งหนึ่ง
รอดมาได้ก็จริงแต่เกาะนี้ไม่มีอะไรให้เรากินเลยหิวจะตายอยู่แล้ว
นั่นสิ
หิวจริงๆนะหิวมากเลยล่ะ
กินอะไรดี
นี่
นั่นไงดูนั่นเซ
อะไรเหรอ
คิดได้แล้วเราฆ่าเต่าเอาเนื้อเต่ามากินกันเพื่อกันความหิวของเราซะไม่ดีกว่าเหรอ
แบบนั้นมันโหดร้ายเกินไปนะ
เขาอุตส่าห์ช่วยชีวิตเรามานะ